ก็สวัสดีนะผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ สวัสดีผู้ติดตาม ทุกท่านด้วยนะผม ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ เพราะว่าไม่ได้ออกหมายเลยนะครับผม ช่วงนี้ ติวสอบค่อนข้างหนักแล้วก็ไม่ค่อยว่างด้วยนะครับ บวกกับหมายไม่ค่อยมีนะผมช่วงนี้ อ่าวันนี้ว่างนะครับ แล้วก็เข้ามาเช็คหมายสักหน่อยเนาะโอ้โหมืด หมายวันนี้ก็คือน้ำท่วมขึ้นมาขอบสันเขื่อนนะครับผม แล้วก็เลยขอบป่ามานิดนึงนะผมพอมีที่ตีเนาะแต่ไม่รู้ว่าจะมีปลาขึ้นมาหรือเปล่านะเพราะส่วนมากเนี่ยปลาน่าจะมุดมุดหญ้านะผม เดี๋ยวให้ดูหมายนะครับ อ่าหมายก็ประมาณนี้นะผม ตามขอบหินนะเดี๋ยวเดินตีเลาะไปเรื่อยๆส่วนมากเนี่ยน้ำจะอยู่ในระดับป่าข้างในนะครับ ปลาน่าจะมุดอยู่ ก็เผื่อฟุกนะผมเผื่อปลาขึ้นมาขอบ ขอบน้ำนะผม เผื่อมีสิทธิ์ลุ้นนะ วันนี้ก็อยู่กับกบยางเจ้านิวนะผม เดี๋ยวมาดูกันนะผมว่าจะมีตัวหรือเปล่า เงียบกริบเลยนะผม ไม่มีอาการเลย เฮ้ย เฮ้ย อืมโดนแล้วนะครับ ย้ำหน่อยย้ำหน่อย มาแล้วผม ตัวแรกโอ้ยใหญ่ด้วย อุ้ยเดี๋ยวยกเลยนะฮะ มาแล้วครับโอ้ยตัวแรก โอ้ยมีโลตัวนี้ ห้องถ่ายอยู่ปะ ถ่ายอยู่นะครับผม โอ้ย พุ่งมากัดนะเห็นตามมา รถคัน วัดสวนเลยครับผมเมื่อกี้ กบยางเจ้านิวสีเหลืองนะผม เหลืองส้มนะตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนดีกว่านะฮะ เข้าเบ้าเลยครับผม อุ้ยหลุดแล้ว หลุดบนฝั่งพอดีนะเหยื่อ อ่ะเดี๋ยวไปดูข้างบน โอ้โหดูไซส์มีโลนะผมตัวนี้นะ จึ๊บหลังจากที่เงียบมานานเลย เห็นจังหวะวัดหรือเปล่าไม่รู้นะผมกำลังมองทางอื่นแล้วหันมาเจอ ว่ามันถ่ายรูปให้หน่อย โอ้โห ตัวนี้ มีเกือบโลนะมีดันโลแน่ๆตัวนี้นะผม อ่ะ ตัวแรกนะผมหลังจากที่ตีมาพักใหญ่เลยนะครับ พุ่งมากัดตามขอบ ก็ กบยางเจ้านิวนะผมขนาด สามจุดแปด เซนนะตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวดูผลงานกันนะครับ อย่าหลุดบนหินพอดีนะผม ไซส์แบบใหญ่มากนะผม ประมาณ น่าจะมีโลแน่ๆประมาณอย่างน้อยต้องเก้าขีดนะมีหลุดนะผม ดำเมี่ยมอย่างสวยอ้วนๆเลยนะผม ก็ฝากผลงานด้วยนะผม กบยางเจ้านิวนะผม ก็ gripper กับ รอกนะผม ถ้าดูจากช่อง TikTok ก็เดี๋ยวผมใส่ตะกร้าลิงก์สินค้าไว้ให้นะผม